ใครที่สนใจ FIFA Coin อย่าลืมนะครับผม fifa coin dot com ส่งรวดเร็วทันใจ ใส่โค้ดกอลาลดได้อีก ห้าเปอร์เซ็นต์อย่าลืมนะครับผม fifa coin dot com ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับ
Over Top Up เพจรับเติมเกม EAFC ยี่สิบสี่ และเกมมือถืออื่นๆอีกเช่น fcmobile เอ็น บี เอ ราคาถูกกว่าเติมเองโคตรเยอะ ปลอดภัยแน่นอน บอกว่ามาจากกอราได้ราคาพิเศษถูกลงอีก ฝากไว้ด้วยนะจ๊ะ Over Top Up สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับผมกอราอิอินะวันนี้ก็อยู่ในเกม FC ยี่สิบสี่ เช่นเคยนะผมต้อนรับวันสงกรานต์เลยนะครับผมนะ ก็ต้องบอกว่าสัปดาห์นี้นะผมเป็นสัปดาห์ที่ไม่มี promo นะ ไม่มีนักเตะ promo พิเศษครับผมนะ ก็รอวันศุกร์หน้าเลยครับ ก็เป็นวันศุกร์ที่เท่าไหร่นะ วันศุกร์ที่ สิบเก้าครับผมนะ ก็จะมี Team of the Season มาแล้วนะครับผมนะ แต่ตอนนี้ก็เป็นช่วงแบบช่วง drop ของ EA ครับ เป็น promo ต้องใช้คำว่าเป็นอีเวนต์ดีกว่านะ Team of the Season Warm Up Series ครับผมก็จะมีแพ็คมาให้ทำระหว่างเนี้ยเก็บไว้เปิดตอน Team of the Season มาจริงๆ ก็คือวันศุกร์ที่ สิบเก้า ครับผมนะ ส่วนตอนนี้ก็เงาๆกันไปก่อนนะครับผมนะสำหรับสัปดาห์นี้นะครับผมนะก็เดี๋ยวมาส่องกันหน่อยแล้วกันว่ามีอะไรบ้างครับผมหลักๆก็มีแพ็คสิบ coin นะครับผมรีทุกวันแล้วก็มีเดี๋ยวจะมี Team of the Season Warm Up ครับมานะน่าจะมาวันเสาร์ครับตาม step ครับแล้วก็เนี่ยครับนักเตะที่ on pack อยู่ตอนนี้ก็มี Team of the Week เอ็มบัปเป้อะไรอย่างเงี้ยครับเป็นพวก Team of the Week เท่านั้นครับถามผมส่วนตัวผมมองว่าแพ็คตอนนี้ไม่น่าเปิดเลยครับเก็บไว้เปิดวันศุกร์หน้าดีกว่าครับตอนนี้เปิดมาก็ดีสุดก็แค่ Team of the Week แล้วศุกร์หน้าเป็น Team of the Season แล้วครับผมยังไงมันเดือดกว่าอยู่แล้วนะยังไงเดือดกว่าอยู่แล้วครับผมนะในส่วนของ เอส บี ซี ที่เข้ามาในวันนี้เนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษครับก็จะมีไอคอนอย่างซัมบรอต้าครับผมตัวนี้ก็เป็นแบ็คได้ ห้าห้า ด้วยนะก็เป็นแบ็คที่ใช้งานได้โอเคเลยครับผมแต่ถ้าถามผมผมไม่แนะนำให้ทำตอนนี้นะครับราคาประมาณ แปดแสนเนี่ยไม่แนะนำให้ทำตอนนี้แล้วเพราะว่าเดี๋ยวตอน Team of the Season เนี่ยเราจะหาแบ็คแล้วมันมันถ้าตามที่หลุดมานะข่าวที่หลุดมาก็จะมีสาม playstyle ด้วยครับผมเพราะฉะนั้นเราจะหาแบ็คดีๆในราคาแบบโหแสนหนึ่งสองแสนเพียบเลยครับโคตรเยอะเลยครับคือถ้าใครเคยเล่นเกมภาคนี้ภาคเก่าๆมาจะรู้ว่า Team of the Season แบ็คเนี่ยหาไม่ได้ยากเลยครับเพราะฉะนั้นตัวเนี้ยผมไม่เชียร์ละไม่เชียร์ละแต่ถ้าอยากทำจริงๆชอบจริงๆมันใช้งานได้ครับแต่ไม่เชียร์ให้ทำตอนนี้เพราะแลดูไม่ค่อยคุ้มแล้วกับช่วงเวลา Team of the Season ที่จะงวดเข้ามาถึงครับส่วนนักเตะเนี่ยมาด้วยกันทั้งหมดสองตัวครับมีเซอร์จิโรเบโตกับมุคีเล่ครับตัวนี้ก็ในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะที่แมตช์แรกบาซ่าชนะไป สามสอง ใช่ไหมก็แมตช์ต่อไปใครชนะไม่ใช้คำว่าเข้ารอบนะครับไม่ใช้คำว่าเข้ารอบนะเดี๋ยวนะใช่ป่าวะไอ้เหี้ยใช่คือไม่ได้ไม่ไม่ได้เข้ารอบนะถ้าผมเข้าใจไม่ผิดครับขอแค่ใครชนะก็พอครับในแมตช์สุดท้ายใครชนะก็พอครับก็ได้รับบวกสองไปไม่วะ น่าจะใช่นะผมว่าอ่าไม่ชัวร์แล้วกันไม่ชัวร์แล้วกันลองไปหาข้อมูลเพิ่มดูครับเพราะว่าตรงนี้มันไม่ได้ระบุไว้เนาะโอเคก็จะมีเซอร์จี้โรเบโตกับมูคิเล่ครับก็เป็นตัวที่ใช้งานได้ทั้งคู่ครับในตอนนี้ใช้งานได้ทั้งคู่ Team of the Season มายังไง drop อยู่แล้วแต่ว่าด้วยราคามันไม่ค่อยแพงครับราคามันประมาณแสนห้าสองแสนอะไรประมาณนี้ครับนะก็ใช้งานได้ทั้งคู่ครับถ้าใครชอบใครเชียร์ใครก็ทำไว้ได้แต่ถ้าไม่ใช่ในหมวดแบบไม่ได้แฟนบาซ่าไม่ได้แฟนเปเชหรืออยากทำอะไรอย่างนี้ก็ข้ามได้ครับไม่ได้แบบเป็นตัวที่แบบโหไม่ทำแล้วจะต้องมานั่งเสียดายกันนะครับผมนะในส่วนของแพ็คอัปเกรดก็จะมี เจ็ดเจ็ด Major League Double Upgrade อันนี้ก็ทำเก็บไว้ได้ครับแต่อย่าไปทำเลยครับแพ็คกากครับแล้วก็จะมีอีกอันนึงก็คืออันนี้ TOTS Warm Up Daily Login Upgrade อันนี้ต้องเข้ามาทำทุกวันนะครับสิบสองวันเข้ามาทำทุกวันแล้วก็จะไปได้ในส่วนของ Objective นะครับผมเดี๋ยวผมเปิด Objective ให้ดูต่อเลยแล้วกันนะ ในส่วนของ Objective นะครับผมนะก็จะมีเข้ามาจะมีนี้ครับ TOTS Warm Up Daily Play ก็เล่นวันละสามแมตช์ครับมันก็จะไปเพิ่มตรงนี้ให้ครบหกวันก็รับของไปตามนี้ครับผมอันนี้ที่ผมพูดเมื่อกี้ครับ เอ็น บี ซี TOTS TOTS Day Warm Up Daily Login อันนี้ก็เข้ามาทำทุกวันครับครบสิบสองครั้งก็จะได้แพ็คไปตามนี้ครับแล้วก็อันนี้ เล่นแต่ละ win ครับครบยี่สิบห้า win ก็ได้ไปห้าตัวแล้วห้าตัวไปเล่นอีกสามแมตช์ก็จะได้แพ็คตามนี้ครับผมนะก็ ผมพูดตรงๆนะโคตรจืดเลยครับ คือแบบ น่าเบื่อมากสัปดาห์นี้ คือบอกเลยว่าน่าเบื่อพูดตรงๆเลยครับว่าน่าเบื่อครับก็แทบไม่มีอะไรเลยครับก็ ประจวบเหมาะพอดีกับช่วงสงกรานต์พอดีนะก็เผื่อได้พักผ่อนกันพอดีนะครับผมนะแล้วก็กลับมาลุยกับ Team of the Season แบบเดือดๆนะโอเคมี Evo อีกอันนึง แถมให้แล้วกันครับสำหรับ Evo อีกอันนึงนะก็ไม่ได้น่าสนใจอะไรครับผมเป็น Evo Team of the Week ครับเอามาก็จะได้ Incisive Pass เพิ่มขึ้นมาครับผมถ้าใครจะทำก็แนะนำเป็นพวกกองกลางดีกว่าแต่ก็บวก stat มานิดๆหน่อยๆครับไม่ได้หวือหวาอะไรครับนะตรงนี้ครับแนะนำเป็นเป็นพวกกองกลางจะ work กว่าครับผมนะเพราะได้ Incisive Pass เป็น Play Style นะตัวนี้จะดีกว่าได้ Ping Pass นะครับผมนะโอเค ประมาณนี้ครับไม่ได้มีอะไรนอกเหนือจากนี้และในสัปดาห์นี้ครับก็เดี๋ยว ยังไงก็รอ Team of the Season แล้วกันถ้ามีคอนเทนต์อะไรเพิ่มเติมก็เดี๋ยวอัพเป็นคลิปให้นะครับผมนะระหว่างสัปดาห์นะครับผมนะโอเคประมาณนี้ครับฝากกดไลค์ฝากกดติดตามฝากกด subscribe ให้ช่องกอราอีด้วยยังไงขอให้ทุกคนมีความสุขกันในวันสงกรานต์มากๆนะครับผมขอบพระคุณนะครับผมขอบคุณครับบ๊ายบายครับ Happy สงกรานต์ Day ครับ อย่าลืมนะครับฝากเป็นกำลังใจกันคนละหนึ่งไลค์ส่วนใครยังไม่กดติดตามยังไม่ได้กด Subscribe ฝากกดด้วยนะผมอย่าลืมกดกระดิ่งนะจ๊ะแล้วตอนนี้ผมย้ายมา stream ใน YouTube แล้วนะครับผมเจอกันได้ทุกวันนะครับผมสามทุ่มเป็นต้นไปนะครับผมเจอกันจ้า